สวยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน jit Finland ค่ะ วันนี้จิตพามาดูโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ในเมืองที่จิตอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรรอบๆโบสถ์บ้างนะคะ สวยแค่ไหนค่ะ
ก่อนจะไปดูโบสถ์จิตขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึงนะคะ โบสถ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีพศสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ประมาณ สองร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวฟินแลนด์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
โบสถ์ก็สวยมากค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ข้างล่างนั้นก็จะเป็น ที่จอดรถค่ะ ส่วนตรงโน้นนะคะ ตรงโน้นค่ะ ตรงนั้นจะเป็นโรงพยาบาลค่ะ เป็นโรงพยาบาล จะพาเดินเข้าไปดูค่ะ ดูชัดๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขนาดจิตเห็นอยู่ประจำจิตยังรู้สึกว่าสวยมากนะคะทุกคน เป็นบริเวณที่อยู่ ของโบสถ์นะคะ สวยไหมคะทุกคน จะพาเข้าไปดูใกล้ๆ จะเป็นประมาณนี้ สวยมากเลยค่ะ โน้นพระเอกกำลังเดินค่ะ ข้างล่างลงไปก็จะเป็น ที่ฝังศพนะคะ ตรงนั้นจะเป็นสุสานค่ะ เป็นสุสาน
จิตจะให้ดูหินที่เขาทำโบสถ์นะคะ ทุกคนจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่า เขาทำสวยมากค่ะ ทุกคน หินนะคะ หิน เป็นหิน เป็นหินทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นแบบหินก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ที่เขาเอามาทำนะคะ นะคะ สวย สวยจริงๆค่ะ นะคะ สวยจริงมาก สวยมากจริงๆค่ะ จิตเห็นอยู่ประจำนะคะ จิตอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วค่ะ เห็นประจำค่ะ แต่ก็ ยังรู้สึกถึงความสวยงามค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะสวยมากจริงๆ นะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ส่วนทางนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ต้นไม้ก็กำลังสวยค่ะทุกคน ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็จะสวยนะคะ ดูวิวค่ะ ดูวิว เห็นใบเมเปิลไหมคะ ใบเมเปิลค่ะ ดูค่ะ ตกลงมาจะสวยมากค่ะ สวยเต็มเลยค่ะ ปรับกล้องขึ้นมาให้ใหญ่นิดนึง สวยไหมคะทุกคน แม้แต่ใบไม้ที่ร่วงลงดินแล้วยังสวยเลยค่ะทุกคน สั่นไหมคะ สั่นนิดหน่อยไหม นี่นะคะ บริเวณโบสถ์นะคะ สวยๆค่ะ ต้นไม้อะไรก็สวยไปหมดค่ะช่วงนี้ บ้านเขาสวยทุกฤดู ทุกทุกฤดูเลยค่ะ หน้าไหนก็สวย
นี่จิตถ่ายยาวเลยนะคะ จิตจะไม่ไม่ตัดต่อเลยค่ะ ถ่ายให้ดูยาวๆเลยค่ะ ความสวยความงาม นะคะ ในโบสถ์ไม่เข้าไปดูนะคะ ทุกคนในโบสถ์จิตไม่เข้าเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่เปิดนะคะ ปิดโบสถ์ ดูหินค่ะทุกคนจ้าหินว่าสวยมาก สวยจริงค่ะ ดูแล้วดูอีกดูแค่โบสถ์ก็พอแล้วมั้งคะ นะคะ วันนี้จะพามาดูโบสถ์จริงๆค่ะโบสถ์ สวยจริงๆ สวยมาก บริเวณก็สวยมาก
สวยนะคะ